Samsung A สองสาม ลืมรหัสหน้าจอ เตรียมสายชาร์จนะครับ Type C เสียบรอไว้เลย ข้อแนะนำคือสายชาร์จต้องดี เน็ตต้องแรง กดปุ่ม กดปุ่มลดเสียงกับ power ค้างไว้ จนกว่าจอจะมืดย้ายนิ้วไปที่เพิ่มเสียงนะครับ ปุ่ม power ยังค้างไว้อยู่ พอโลโก้ Samsung ขึ้นมาให้ปล่อย power เข้าโหมด Hard Reset แล้วนะครับ เลือก Wipe Data Factory Reset ข้อมูลเป็นค่าเริ่มต้น Reboot เข้ามาหน้าจอ Setup แล้วนะครับ ไปลุ้นอีกทีว่าจะติด Gmail ไหม วิธีนี้สามารถแก้ได้ทั้งรหัสแล้วก็ Samsung Account โอ้ ไม่ติด Gmail ครับ โชคดี เข้าหน้าจอปกติแล้ว